สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะพบกับช่องพังบานเย็นนะคะแม่แม่จ๋าวันนี้นะคะ คุณหมอก็ได้ มาฉีดยาให้น้องนะคะ อีกเข็มนะคะ ฉีดยาให้น้องบรรเย็นอีกเข็มนะคะ เป็นเข็มที่3นะคะแม่แม่จ๋าหลังจากที่น้องมีอาการออกเลือดตั้งแต่วันนั้นนะคะ คุณหมอก็ได้ติดตามอาการน้องมาเรื่อยๆนะคะ ฉีดยาให้น้องเข็มที่3แล้วนะคะ อาการเลือดของน้องก็หายแล้วนะคะแม่แม่จ๋าก็ขอบพระคุณคุณหมอนะคะ ที่เข้ามาดูแลน้องบรรเย็นนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะวันนี้จะฉีดยาให้น้องอีกเข็มนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube พังบานเย็นด้วยนะคะ
คุณหมอพยาธิเพียบเลยนะ โอ้ครับผม
คุณหมอได้เอายาพยาธิมาให้ด้วยนะคะแม่แม่จ๋า
นอนไหมนอนนั่งนั่งนั่งเหมือนเดิม
สาว
นั่งลง
ไม่ได้มาส่งมาเนาะ
นั่งลง
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ นอนลงนะคะ
โอ้ยโอ้ย นั่งลง
ได้ไหม คุณหมอได้ฉีดยาให้น้องนะคะ เป็นเข็มที่3นะคะแม่แม่จ๋า มาดูอาการว่าน้องจะเป็นยังไงนะคะ อาการน้องนะคะ จากหลังที่ฉีดยานะคะ ว่ามีอาการยังไงคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณหมอจากสุรินทร์นะคะ ที่ เข้ามาดูแลอาการน้องบรรเย็นนะคะ ติดตามอาการน้องนะคะ ตั้งแต่วันแรกจนถึงตอนนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะบรรเย็นสวัสดีค่ะไหนเลยลูกแล้วสวัสดีค่ะสวยๆค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณหมอนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแม่จ๋าหลังที่ฉีดยาเสร็จแล้วนะคะพบกับเราช่องพังบรรเย็นใหม่นะคะแม่จ๋ากับคลิปใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube พังบรรเย็นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ